สบายดีตอนเที่ยงเด้อพี่น้อง มานึ่งข้าวฮ้อนๆ บัดนี้ก็เฮ็ดกับข้าว สิช่วยข้าวคนข้าวเหนียวซื้อมาใหม่ มาวังมื้อเช้านี่แหละ ได้นึ่งละ ทางนี้อ้นก็เตรียมต้มหน่อไม้ไว้ อันนี้ต้มไว้กินแจ่ว กินกับแจ่วกับหยังอะไรพี่น้อง มาทางนี้ก็ได้เตรียมผักไว้เบิดแล้ว มะเขือผักเนาะ อ้นสับไว้เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิล อันนี้เฮาก็สิมาเตรียมซอยกันเลย ปลานิลตัวบักใหญ่หนึ่ง อันขี้มันสิใส่ไปในต้มนี่แหละ ขี้ปลานิลนี่ เพื่ออ้นเตรียมแล้วก็พอแฮงพี่น้องเอ้ย ลูกชายเขาก็นั่งเบิ่งมื้อเช้านี่ แต่ก็หลับไปแล้วล่ะ พ่อเพิ่นกล่อมนอนเด้อพี่น้องจังหลับค่ะ นี่เด้ พ่อเพิ่นเทตัวนี้แล้ว แล้วก็พ่อเพิ่นไปกล่อมลูกชายเพิ่นนอนหลับแล้ว เพิ่นก็สิมาตั้งกล้องเฮ็ดกับข้าวต่อเลยเด้อจ้า บัวอยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โต๊ะบ่ว่างแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบบ่ได้กินบัดนี้
สนุกเลย ม่วนแล้ว ม่วนได้แต่อ่อนแต่ คลิป ก็เบิ่งคลิป ก็เบิ่งคลิปนั่นก็ม่วน
คลิปคอยม่วนเลยฮะ แม่คอยเบิ่งคลิปย่อง แม่ว่าคลิปลูกม่วน
มาเราเป็นเบา เราเป็นเบา
โอ้ย มันก็แล้วแต่คนมักเนาะคุณแม่
เจ้าอีน้อยนะ พี่น้องเด้อ
เออ แม่นแล้ว ลูกไผก็ย่องเอาผู้นั้นแหละเนาะ
เบิ่งคลิปลูกยิ้มเป้ยเป้ยได้แม่น่ะ เบิ่งนั่นก็ยิ้มเป้ย เฮ็ดอันนี้น้อยเฮ็ดกะจะกัดแก้มเด้
เรียบร้อย หาเห็ดตัวอื่นต่อกัน ที่มาซอยเด้อพี่น้อง <coughs> โอ๊ย <coughs> สิซอยอันนี้แหละ สิก้อย สุอ้าย กิน โอ้ บ่ได้ บ่ได้ ข้างหม้อต้มตัวนี้ก่อน ลืม <laughs> แม่ยายมอนอันสะอ้อนลูกสาวเฮ็ดคลิปเป็นว่าซั่น เฮ็ดน้ำต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำต้มก่อน เฮ็ดน้ำต้มสด แป้งนัว เกลือ
แล้วเงินหนึ่งเสื้อเสาอ่ะ
สบายดีพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเห็ดกับข้าวเลยพี่น้องเด้อ
กับข้าวพี่น้องเลย
ใส่ผักหอมเด็ดแล้วบ่แม่นสิเด็ด
ข่อยเฮ็ดข่อยเตรียมไว้เบิดแล้วข่อย
เตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้า ข่อยมีแต่สิซอยปลา
ซื้อปลานิลจักโล2 โล
ปลาตัวเดียวเลยนี่
ฮะตัวเดียวบ่ได้โตตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะโลกว่าเลยเนาะ
50,000ตัวนี้
ตัวหนึ่ง50,000 50,000ก็โลกว่า โลหนึ่ง25 26,000แม่นบ่
บ่ฮู้เด้ เขามีแต่ว่าเขาติดมา50นางเขาว่า เขาว่าแบบนั้น <laughs> แม่มอนน่ะเพิ่นน่ะสะอ้อนอ้นเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยอยากมานั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดน่ะมีแต่นั่งกินนั่งกินเนาะคลิปเพิ่น บ่ค่อยได้มีอัน คลิปมาเฮ็ดเป็นลักษณะจะต้องแปลงเฮือนครัวเจ้าดีๆให้มันเป็น
บ่เป็นเหตุเนาะแม่มอนยังบ่ชินในการถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่ว่าคันว่า
อันนะ
เบิ่งบ่คักได้ใดก็แม่มอนขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายังบ่ชินในการถ่ายคลิปเฮ็ดไปได้ตั้งกล้องไปได้อยากถ่ายเฮ็ดผู้เดียวนี่นะคืออ้นเฮ็ดนี่ มันเป็นอันม่วนในใจเนาะม่วนในตาเฮาเบิ่งเนาะพี่น้อง
พอเฮ็ดเขาก็เตรียมของไว้แล้วก่อนแล้วเขาเอามา
ก็เลยมานั่งเบิ่งลูกเฮ็ดมานี่ สิได้เป็นอะไรถอดถอนบทเรียนจากลูกเนาะ
เพิ่นก็ยังบ่เรียบร้อยดอกพี่น้องแต่ว่าให้มันแล้วเบิดเพิ่นจังสิอาบน้ำอาบในเพราะว่าเฮาอยู่นึงแต่อันคาวๆแล้วก็ จังว่า ยังบ่อาบ
ซอยแบบเพ้อแบบกุ๊กเลยนะซอยไปทางหน้า ซอยไปทางหน้าเนาะซอย
<laughs> แม่มอน
ซอยไปทางหน้าจัดเป็นแม่มอนพอไปซอยนะแม่มอนไปถอยมาทางหลังอย่างสี่เด้ ซอยเนื้อซอยปลาซอยอย่าง ไว้เลย ต้องได้ซื้อมีดใหม่แล้วสิมาเฮ็ดลาบปูลาบปลาก้อยปลาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดคือข่อยละบาดนี่เจ้านี่
โอ้ยอยากเบิ่งเลยเนาะเบิ่งการซอยแบบใด จะได้ไหม เรียนแล้วก็
แล้วแต่เอาเจ้าถนัดได้ข่อยถนัดข่อยซอยแบบนี้
สิให้นางลาเบิ่งนำอีก การที่เขาเป็นมือกุกเนาะต้องเรียนบ่เรียนก็บ่ได้เนาะ ทุกอย่างคือเฮาเรียนถอดถอนเอาจากคนอื่นแล้วเฮาถึงมาเฮ็ด มันจังสิเป็นเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆแบบภาษาบ้านเฮาเฮ็ดกินได้ก็เฮ็ดนะโอ้ยไผก็เป็นหมดนั่นแหละนะ
เราก็ต้องเฮ็ดมันสะอาดแน่เตรียมของไว้มันจังบ่หกบ่เหือ
ข้อยก็สิให้ตะเบิ้นเฮ็ดโต๊ะอันนี้ให้ก่อน
โต๊ะอันนี้ข่อยซื้อ600,000ผู้ใด
โต๊ะนี่ได้ เออ
ข่อยซื้อเอา600,000
ไม่ นี่
ข่อยซื้อตั้งแต่อันข่อยปลูกเพื่อน
ไม่เรือนี่ไม่ซุมเจ้าเรือนี่ คันบ่ได้เฮ็ดหยัง
ข่อยเช็ดสั้น
เฮ้ยเจ้าเฮ็ดหยัง
ข่อยเช็ดสั้นแล้วงุ้มถ้วยข่อย
อันนั้นบ่ไม้นี่บ่เออยังมีแนวเฮ็ดอยู่ เส้นเท่าใดจะซื้อ
45,000
เส้นไม้น้อยๆบ่ได้แม่น48นี่ได้ โอ้
ไม่น้อยๆนี่เขาขายเป็นมัด
ไม่ เขาขายไม้ดิ้วติไม้น้อยนี่ฮะ
มัดละ45คือกัน
เออมัดหนึ่งมี10อัน เอาไม้น้อยก็ได้แต่ว่า ถ้ามีกบเนาะเฮาบ่มีกบ มีกบกบมันนะ อันงาม
บ่โกบก็ได้เฮ็ดแล้วก็ซื้ออันเสื้อน้ำมันน่ะมาปูเอา
เออ เสือมันมาปูเอาผ้ายางปูเอาแล้วก็เปื้อนก็เสร็จ
ปูแล้วก็เพื่อนก็เสร็จเอา
อืม
แล้วแต่ถนัดอันผู้เฮ็ดอันผู้อยู่ในเรือนครัวนี่ก็ แล้วแต่ถนัดของเจ้าหั้นแหล้ว บ่จำเป็นต้องลอกเลียนแบบสู่อันก็ได้ดอก <laughs> อันนี้ก็เตรียมคั่นมะนาวพี่น้องเอ้ย
คั่นบางหน้าแล้วเอาน้ำบางหน้านะว่ามาเฮ็ดน้ำแจ่วแล้วบ่ะ เขาเฮ็ดก้อยปลาแบบนั้นได้
บ่ได้ เขาบ่ได้เฮ็ดน้ำแจ่วได้เขาเทลงหม้อเลยได้
บ่เฮ็ดน้ำแจ่วบ่
น้ำส้มคั้นแล้วเขาเทลงหม้อเลย
เออน้ำแจ่วเขาต้องห่อเนาะ
เพราะว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดห่อนะ
เขาห่อนะฮะเอออันนี้บ่ได้เฮ็ดห่อก้อย
ข้อยสิบ่ได้เฮ็ด
คันเขาเฮ็ดห่อแล้วเขาสิบีบเอาน้ำอันน้ำเขาคั่นปลาน้ำบักนาวนี่นะเขาไปมาเฮ็ดแจ่วต่างหากแล้วก็มาพักห่อไปกับปลาที่เขาซอย เขากินแบบนั้นพวกเขาจะมักกินดิบเนาะ แม่มอนมากินดิบ ก้อยก็ขัว ลาบก็ขัว
แล้ว
ตัวเดียวก็ไปลายหนึ่งอ่ะ
ได้ โอเคเนาะพี่น้อง อ้ายหมดเฮาก็หดแล้วจ้า เอาตัวนี้ลงเลย
เดี๋ยว
ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมเฮาสิอันเฮ็ดก้อย อุ่นเฮ็ดกับข้าวแล้วพอได้อุ่นก็สิจังสิไปอาบน้ำพี่น้อง เฮ็ดไว้เตรียมไว้ผู้ถ้ากินก็กินเนาะ อาบแล้วก็จะมากินข้าว
มานั่งเบิ่งลูกสาวทำกับข้าวพี่น้อง
กำลังใจที่ดี
กำลังใจ มานั่งน้ำเฮานี่เพิ่นว่าเบิ่งเฮาเฮ็ด เบิ่งเฮาเฮ็ดก้อยปลานี่เพิ่นว่า มานั่งเบิ่ง <laughs>
พี่น้องเลย
น้ำลายเห็นน้ำหมักนาวอันนี้ โลหนึ่ง15,000ได้หมักนาวกับแพงเลย เพื่อนก็หมดแหละแกน้ำกับประทัน ก็ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อกินแล้ว
เบิดแล้วข่อยไปเอามาเธอละเป็นถุง
ไม่ซึมเจ้าเก็บไว้บักละลาย
ขันน้ำ
น้ำขั้นอันนี้จะกลับไปถอกใส่หม้อต้ม ขันน้ำส้มไปถอกใส่หม้อต้ม
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อขันอันนี้ก่อน คั่นแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวพี่น้องอ้นก็สิเตรียมก้อยเลยจ้า
จะไปหาดำไปสามไฟหมดเลยเนาะ แล้วแฝงดำจุก ไปหมอมทั้งหมดเลยครับ จัดการเลยสัเอาสิแป้งดำจกก่อน สั่นใช่ไหม
ใบมะขี้หูดนะ
เฮ้ย
นั่นจะข่าว ข่าวที่แหละ
ใส่น่ะดิ คอนตีเห็นบ่คอนตี
ไม่เรื่องนะ
หม้อต้มเฮากะสุกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องกะเพรา สิมาอุตัวนี้เห็ดแจ่วด้วยจ้าอุตัวเฮาคั่นไว้นะ อุมันสุก แล้วก็ปิดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไว้เขาเห็ดหยังแล้วแล้วก็ตักเสิร์ฟเลย เอาคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอนก็เห็ดกับข้าวเป็นแม่ครัวแล้วแล้วก็สิไปอาบน้ำสะสางล้างสวยเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมติดตามทางครอบครัวตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย